ตอนนี้นะพิมพ์อยู่ที่ Wan Chai แล้วค่ะ เดี๋ยวพิมจะพาไปดูของเล่นค่ะว่าของเล่นจะมีอะไรบ้างแล้วไปดูกันเลย
แต่ของเล่นก็จะมีพวกแบบของเสื้อผ้าเด็กอะไรอย่างเงี้ยราคาไม่แพงถูกก็จะเป็นแบบพวกของจีน
จะพาไปดูค่ะ
มีอะไรน่าสนใจไหมเด็กจิ๋ว
แล้วนี่นะคะเดี๋ยวเราซื้อไปให้น้องนับค่ะ
ห่วงยางเหรอคะ
นี่ค่ะ
แล้วดูมีโพนี่เต็มเลยสนใจไหมลูก
สนใจเอลซ่าไปดีกว่าค่ะเพราะว่าร้านเมื่อกี้มันแพงค่ะ
ผมเข้าไปดูสิครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปสิ น้ำแล้วค่ะเดี๋ยวเราออกไปเล่นในสระว่ายน้ำกัน ว่ายน้ำไหนอะ
ที่บ้านเนี่ยลูกที่กรุงเทพ
อ๋อที่ว่า อยากคำพิมพ์ถ่ายใน GoPro ให้ดูนะคะ GoPro คืออะไร GoPro คืออะไรใช่ไหมคะมันคือกล้องกันน้ำนั่นเองแต้วแต้วแต้ว เป็นกล้องจิ๋วๆแบบถือๆค่ะ สนใจค่ะ
นี่คืออะไรคะ
มันคือโพนี่ค่ะแล้วก็
ไม่รู้
ประกบตัวโพนี่ในนี้ค่ะ
เอาไหมเอาไหม
แล้วก็จะออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้ค่ะแล้วก็
เป็นเพลโดใช่ไหม
จะใส่ลุงตกแต่งมันนะ เป็นแบบเล่นโบได้ค่ะแล้วก็ เอาดิน แบะลงไปตามนี้ค่ะก็ถอดอันนี้ค่ะก็ทำแปะผมลงไปนะคะส่วนนั้นก็ เราต้องทำผมแบบนี้ค่ะให้มันยาวๆลงมาเป็นไอติมค่ะ ก็จะเป็นเพโดนค่ะไอติมเคยไหมคือจะเป็นแบบว่า
น่าสนใจเหมือนกันนะลูก
รถม้าเหรอ
เขาบอกเขาเคยดูคลิปแล้วคนที่เล่นบอกซื้อจากฮ่องกง
จริงเหรอ
จริง
แล้วหนูอยากได้เหรอ
คือแบบอยากเข้ามาคือจะเป็นแบบถอดกระโปรงออกมาแล้วก็จะ
ตกแต่งเออ
เอาดินมาปั้นเป็นโบแล้วก็มา
อ๋อ เอาไหมอ่ะ
ใช่ไหมลูก
อันที่บ้านก็มีแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาไว้จูงม้าใช่ไหม เอาไว้จูงม้าไม่เอาลูก
คือพอเสร็จแล้วหนูขอเล่นเลยได้ไหม
ใช้เสียบเอาถ้าเสียบมีดไปโดนอันที่เป็นอันที่จะเด้งก็ตายอ่ะก็แพ้อ่ะคล้ายๆจระเข้งับนิ้วแต่เป็นเสียบมีดลงไปในถังโจรสลัด เอาไหม
หนูเขามี
หนูมีไปแล้ว
มีแล้วนะไม่เอานะอ่ะ
นี่ค่ะก็จะเป็นบาร์บี้ค่ะ
เฮ้ยเอลซ่าวิ่งได้คุณแม่รองเท้าสเก็ตเนี่ย
อืมมันเหมือนนี้หรอไม่ได้จริงหรอกมันก็แค่ทำท่าไง
วิ่งได้จริงป่ะ ไม่ผ่านจิ๋วอ่ะไปหนูมีเยอะแล้วปะ บาร์บี้นะ
ดีๆปูค่ะน้ำพิมพ์ชอบมีลายเอลซ่าด้วยแม่พอจ่ายตังค์เสร็จแกะออกมาเล่นเลยไหม
ยังเลยให้ซื้อไปเล่นที่บ้าน
ก็ไม่แกะลงไปลูกเป็นบิงโกค่ะเป็นลายเอล
โดราเอมอนมีลายเอลซ่ามีลาย
เอาอะไรเลยคะ
เออเอาลายอะไรให้พิมพ์เลือกเอาลายเดียว
กินหนูไม่สนใจอะไรลูก
คือมันจะมีเครื่องให้อันนี้ไหลลงมาได้
รถโทมี่ มันชอบติดปะว่านี่น่าสนใจกว่าจิ๋วนี่เป็นชุดแม็กควีนเอาไหม
มันมี ไม่ฟังป้าฟัง
หืม
คืออันนี้มันจะเป็นมันไม่ใช่เอานิ้วลากให้มันลงนะ มันจะเป็นแบบไม่ใช่รถวิ่งเองของป๊าป๊าหมดเลยอ่ะ
แบ่งกันเล่นได้
เป็นแค่พันดู
จะเล่นธนูเหรอคะ
ใช่ อย่าสงสัยนะคะผู้หญิงชอบธนู นะคะตอนนี้เหนื่อยมากเลยค่ะก็แวะมากินข้าวค่ะ
ที่ร้านอะไรคะ
ที่ร้าน
ร้านอะไรก็ไม่รู้ค่ะ อะไรนะ ร้านโอกระจูนั้นมันอยู่เชียงใหม่ไม่ใช่
ยาลาเมมะพร้าว
ทำไมถึงซื้ออันนี้กินคะ
เพราะว่าดูพี่ซอฟแล้วพี่ซอฟบอกว่าอ๋อหอมมากก็เลยอยากซื้อ
เลยซื้อตามพี่ซอฟที่
มันหอมจริง
แล้วอร่อยจริงไหมล่ะคะ
เขา
ๆอร่อยจริง ลาลาลา
ป๊ามาแล้วของป๊าอะไรเนี่ย pork chop กับเหมือนมีซอสพริกไทยใช่ไหมกลิ่นฉุนๆมีไส้กรอกมีผักมีข้าวบะหมี่เกี๊ยวดูบะหมี่ดิ
ของป้าแม่แกะ
เส้นฝอยน่ากินมากอ่ะเมื่อกี้ชิมน้ำซุปดูแล้วอร่อยสุด
อยู่ไม่มี
นี่ไงสปาเกตตี้ซอสแดงที่เขาชอบ
นี่ไง โห โอเคโอเคน่ากินลูก
ตัวหูมิกกี้เมาส์ค่ะ
มีรถไฟมันโล่งอย่างเงี้ยเด็กจิ๋ว เป็นไรเนี่ยนี่เป็นไรเนี่ย
ฮะ
เป็นไรอ่ะ
เขาจะไม่ขยับตัวถ้าป๊าถ่ายรูปเขาถ้าป๊าถ่ายเขาอ๋อเป็นทหาร
อ๋อ
จะเดินแย่พามาจะมืดแขนแน่นอน ค่ะ